คุณผู้ชมคะและนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวของ SET Index ที่ร้อนแรงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ อีกหนึ่งสินทรัพย์แล้วก็สินค้าที่ค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น ก็คือสินค้าในตลาด TFEX ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ SET 50 Index Futures นะคะที่ในวันนี้ถ้าเราดูกันในตัวสินค้าอ้างอิงอย่าง SET 50 Index มีการเปิด gap กระโดดขึ้นมาด้วยประมาณ 20 กว่าจุดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะนักลงทุนวันนี้เราจะปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร ในช่วงนี้จะพาไปตรวจสอบแล้วก็พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ คุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิสยาคุณสิรินาถค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะประเมินการเคลื่อนไหวของดัชนี SET Index ในช่วงบ่ายไว้ยังไงบ้างคะแล้วก็ในช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้เราประเมินกรอบการเคลื่อนไหวเอาไว้ยังไงคะ
ค่ะ สำหรับเซ็ต50นะคะ ก็บวกขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ตามตลาดในภูมิภาคนะคะ หลังจากที่รับข่าว นาย ลอเรนซ์ซัมเมอร์นะคะ
ค่ะ
ที่ทางประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยอยากจะให้เป็นประธานเฟดคนใหม่นะคะ
เฟดคน
แต่ว่าเขาก็ ไม่ตอบรับนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่นางเจเน็ตเยเลนจะขึ้นมาเป็นประธานเฟดคนใหม่แทน ซึ่งนางเจเน็ตเยเลนนี่ก็มีแนวนโยบายที่จะค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่าทางนายซัมเมอร์นะคะ
อืม
นี่ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยบวกขึ้นมาแรงนะคะเรานอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเด็นเรื่องพรบ2ล้านล้านนะคะ ที่จะเข้าสภาในวันที่
ค่ะ
19 แล้วก็ 20 กันยายนนี้นะคะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยร้อนแรงขึ้นมานะคะ
อืม
รวมถึงตลาดในภูมิภาคด้วยอย่างเช่นฟิลิปปินส์ก็บวกขึ้นมา 2% เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
สำหรับกรอบที่เรามองนะคะก็คือแนวต้านหลักๆก็อยู่ที่บริเวณ 995 ถึง 1,000 จุดนะคะ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังติดแนวต้านที่บริเวณ
ค่ะ
985 อยู่นะคะ ยังไม่สามารถผ่านได้แล้วก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับแนวรับแรกนะคะ ก็ที่บริเวณ 975 แล้วก็บริเวณ 965 นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังเน้นให้ เก็งกำไรฝั่งรองได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสที่ตลาดหุ้นจะ สามารถที่จะปรับบวกขึ้นได้นะคะในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะคะ ประเด็นในเรื่องของการประชุม FOMC นะคะ วันที่ 17-18 กันยายน ถึงแม้ว่าตลาดมองว่าอาจจะมีการลดการซื้อพันธบัตรลงนะคะ ตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 ล้านนะคะ ซึ่ง อยู่ในกรอบนี้นะคะ ก็คาดว่าจะมีผลต่อตลาดไม่มากนักนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ อาจจะไม่ลดในการประชุมครั้งนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ต้องพิจารณาตัวเลขก่อนนะคะ
อืม
ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ผ่านมานะคะที่ประกาศในช่วงต้นเดือนก็แย่กว่าคาดด้วยนะคะ ก็ยังมีโอกาสอยู่ที่เฟดอาจจะยังไม่ลดในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แต่ตลาดก็ยังมองในเชิงบวกอยู่นะคะ หรือว่าลดอยู่ในกรอบ 5,000 ถึง 20,000 ล้าน US ดอลลาร์ก็ไม่น่าจะกระทบกับตลาดมากนักค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าเราดูกันที่ระดับตัวสินค้าอ้างอิงนะคะซึ่ง SET 50 ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 84 ถ้าประเมินจากแนวรับกับแนวต้านที่มีการให้ไว้ ซึ่งระยะทางที่จะไปนี่พอๆกัน ตรงนี้มีคำแนะนำหรือกลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนในช่วงบ่ายนี้ยังไงดีคะ
ก็ถ้าย่อตัวมานะคะ ให้เน้นฝั่ง long มากกว่านะคะ โอกาสที่ SET50 จะไปต่อยังมีค่ะ
อืมค่ะแล้วในมุมของฝั่ง
ค่ะ
short ล่ะคะ มันจะมีจุดเปลี่ยนไหมคะ ที่จะทำให้ในตัวนี้มันมีการปรับตัวลดลงมา
แนวต้านหลักๆก็อยู่ที่บริเวณ 995 ถึง 1,000 จุดนะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านบริเวณนี้โอกาสที่จะย่อตัวลงมาก็มีค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรามองว่าบรรยากาศหรือว่าปัจจัยอะไรที่จะปรากฏดันตรงนี้บ้างไหมคะ
ก็คือ ในเรื่องของการประชุม FOMC วันที่ 17 18 เนี่ยค่ะ ที่จะเป็นปัจจัยที่กดดัน ตลาดหุ้นทั่วโลกได้ ถ้าหากว่าเฟดออกมานะคะว่ามีการลดการซื้อพันธบัตรลงนะคะ
อืม
มากกว่า 20,000 ล้าน US ดอลลาร์อันนี้จะเป็นปัจจัยที่เป็นประเด็นลบนะคะแล้วก็การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันนะคะ
อื มค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าออกมาแย่มากกว่าคาด
ค่ะ
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นผลลบกับตลาดได้
ค่ะ
ตลาดหุ้นได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้พูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมุมมองนะคะจากคุณพรรณงามจากบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ ซึ่งยังคงให้น้ำหนักไปที่ฝั่ง long ซึ่งคือการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาครวมไปถึงตลาดหุ้นในบ้านเราด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ต้องการจะเปิด
ใช่ค่ะ
long position ก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงจากปัจจัยของการประชุม FOMC ที่จะตามมาด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจว่าจำนวนเงินที่เขาจะลดจากวงเงินของ QE นี้จะเป็นเท่าไหร่ค่ะนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะคะที่เราได้ผ่านการพูดคุยในช่วงของการอัปเดตกลยุทธ์การลงทุนใน SET50 Index Futures ค่ะ
ค่ะ